คือมันทำอะไรไม่ถูกครับสงสารลูกทุกอย่างมันอยู่ในหัวตอนนั้นมันคิดถ้าเราเป็นอะไรไปลูกจะอยู่ยังไงครอบครัวแม่เราที่แก่แล้วจะอยู่ยังไง สวัสดีครับผมวิริยุทธ์หานศึกนะครับเป็นคุณพ่อของน้องนาดาแล้วก็น้องนาอีฟครับตอนที่รู้ว่าติดโควิดทั้งบ้านนะครับคือตอนแรกเครียดมากเครียดว่าเป็นห่วงลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อพรทิพย์หานศึกนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องนาดากับนาอีฟค่ะ เป็นคนแรกที่ไปตรวจเจอค่ะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองติดอะค่ะ ก็ต้องแยกตัวออกมารู้สึกเครียดมากค่ะ
ดูข่าวมีเด็กเป็นอาการหนักคนนู้นตายคนนี้ตายแล้วก็เครียดนอนไม่หลับเลยเพราะว่าคืนแรกเรารู้ผลเราก่อนที่จะต้องเอาลูกไปตรวจนะครับกลัวลูกจะเป็นอะไรหนักเราก็เลยต้องแยกกับลูก
ห่วงคนข้างหลังห่วงลูกห่วงแม่ห่วงทุกคนเลย เพราะว่าเราฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วอะแต่ว่าเราก็ยังติดรู้สึกกังวลไปหมดเลย กลัวคนอื่นเขาจะเป็นยังไงแบบลูกเราก็ยังเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เครียดนอนไม่หลับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนาดาค่ะ อายุ7 ขวบค่ะ ก็กลัวค่ะ กลัวจะไปแพร่ให้คนที่อยู่ในบ้านที่ยังไม่ติดค่ะ ไม่ร้อง แต่ถ้าพ่อติดหนูร้อง
เมื่อรู้แล้วนะครับว่าทางครอบครัวติดโควิดก็คือเราต้องมาอยู่ด้วยกันในห้องคุณหมอก็ได้ให้คำแนะนำเขาจะโทรมาทุกเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายให้เราวัดอุณหภูมิออกซิเจนในเลือดตอนนั้นยังไม่มียาต้านไวรัสให้กินโรงพยาบาลก็หายาก
วันแรกวันที่2จนถึงวันสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะ มันคอยมีคุณหมอติดตามอาการเราตลอด แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แบบกักตัวอยู่แค่ 14 วันในห้องเฉพาะครอบครัวเราเราก็ยังมีคุณหมอคอยห่วงใยเราอยู่อะไรเงี้ยมีคนคอยติดตามถามอาการเราตลอดทำให้เราได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นด้วยตรงนี้
ทุกเช้าเขามีพี่แถวบ้านแกต้มน้ำขิงมาให้กินหาซื้อฟ้าทลายโจรเองวิตามินซีกินเองผลไม้ที่วิตามินซีเยอะฝรั่งส้มอะไรอย่างเงี้ยครับ14 วันเวลาอยู่ในห้องก็ส่วนมากจะเป็นเด็กๆที่เบื่อเพราะว่ามันไม่ได้ออกไปเล่นไหนเราก็ทำกิจกรรมครับเล่นหาไอ้ตัวต่อที่เป็น tower ไม้มาเล่นกันเล่นเป็นคุณครูนักเรียนสอนวาดรูปลูกเล่นบ้างอะไรประมาณนี้ครับผม
อยากออกไปเล่นกับเพื่อนเล่นสเก็ตกับเพื่อนค่ะ อยากไปกินข้าวกับคนที่อยู่ในบ้าน
การดูแลจิตใจนะครับผมก็เป็นอิสลามนะครับเราก็จะคิดว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามากับตัวเราเนี่ยเป็นการทดสอบจากพระเจ้าเลยครับไอ้เรื่องจิตใจที่เราเป็นพ่อคนนะครับเราก็ต้องพยายามที่ว่าไม่แสดงอาการให้ลูกเห็นหรือให้ภรรยาเห็นว่าเราอะเครียดพยายามจะยิ้มแย้มสนุกกับลูกส่งพลังให้เขาว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยรอให้เราหายเดี๋ยวเราค่อยออกไป
คือลูกคนโตอะค่ะเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าแบบโรคนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเครียดถ้าเขาเห็นเราเครียดอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเหมือนทำตัวให้เป็นปกติที่สุดให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้กำลังใจกันในครอบครัวอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้ผ่านตรงนี้ไปได้ร่าเริงสดใสมีความสุขตลอดเพื่อที่จะให้ลูกเราไม่ต้องเครียดด้วยแล้วก็แฟนเราไม่ต้องเครียด
ว่ารู้ผลว่าไม่ติดแล้วหายแล้วความรู้สึกตอนนั้นคือมันมีความสุขอะครับมันเหมือนว่าเราได้ยกภูเขาออกจากอกแล้วไม่ต้องเครียดไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปแพร่ให้ใครอีก
ดีใจมากเลยค่ะโล่งมากเพราะว่าคือเราเป็นประเภทสีเขียวอะค่ะที่ติดแล้วไม่แสดงอาการมันก็ทำให้โอกาสที่เราไม่รู้ตัวว่าเราติดอะค่ะมันจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นอย่างเงี้ยค่ะพอเราหายเรารู้สึกแบบดีมากค่ะเพราะว่าเราก็จะได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเขาอะไรอย่างเงี้ย
วิกฤตครั้งนี้นะครับที่ครอบครัวเราเป็นโควิดผมว่าเราได้มีเวลาได้เรียนรู้นิสัยของลูกต้องการอะไรเขาเป็นเด็กยังไงแล้วก็มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเพื่อจะได้ให้ความอุ่นกับครอบครัว
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้ก็คือกำลังใจเราได้ทำความสัมพันธ์กันในครอบครัวมากขึ้นใน 14 วันนี้ค่ะปกติเนี่ยเราก็ทำงานกลับบ้านมาถึงจะมีเวลาให้กับลูกอะไรอย่างนี้นี่เราได้อยู่กันเต็มๆ 14 วันก็คือแบบเรามีความรักกันในครอบครัวมากขึ้น
ครอบครัวสำคัญการให้กำลังใจกันสำคัญการที่เรามีจิตใจที่เข้มแข็งไม่ท้อไม่ถอยไม่กังวลกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึง
อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาททำอะไรก็ต้องป้องกันให้ดีที่สุดปลอดภัยไว้ก่อนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอกับตัวเองเมื่อไหร่
ปลอดภัยสู้โควิด
เย้
ปลอดภัยสู้โควิดเฮ้